ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายเกี่ยวกับใบแจ้งหนี้การขาย 2 และใบกำกับภาษีซื้อ 2 ที่บัญชี 1 บันทึกทันที เมนูสมุดรายวันทั่วไป เลือกประเภทเอกสารเป็นใบแจ้งหนี้การขาย 2 หรือใบกำกับภาษีซื้อ 2 ค่ะ ใบแจ้งหนี้การขาย 2 และใบกำกับภาษีซื้อ 2 เป็นเมนูที่ใช้สำหรับลงบัญชีแยกเดบิตเครดิต โดยจะเป็นการลงบัญชีแยกจำนวนเงินก่อนภาษีและภาษี และสามารถเลือกผังบัญชีที่ต้องการบันทึกบัญชีได้ตามที่ต้องการค่ะ เราจะเริ่มอธิบายที่ใบแจ้งหนี้การขาย 2 ก่อนค่ะ ใบแจ้งหนี้การขาย 2 แบ่งออกเป็นส่วนบนและส่วนล่าง ส่วนบนจะเริ่มจากวันที่ คือวันที่ที่มีธุรกรรม หรือวันที่ที่ต้องการสร้างใบแจ้งหนี้การขายให้กระทบบัญชีค่ะ ถัดมาคือลิงก์ เป็นฟิลด์สำหรับเชื่อมโยงใบแจ้งหนี้การขายกับใบขายของฝั่งสินค้าคงคลังค่ะ แต่จะเชื่อมโยงได้ก็ต่อเมื่อบันทึกใบแจ้งหนี้การขายนี้แล้ว ถึงจะสามารถเลือกได้ว่าจะเชื่อมใบแจ้งหนี้การขายดังกล่าวกับใบขายใบไหนที่ยังไม่ได้กระทบบัญชีค่ะ ต่อมาคือฟิลด์เลขที่ใบสำคัญบัญชี สามารถระบุเลขที่ใบสำคัญบัญชีของใบแจ้งหนี้การขายตามที่ต้องการ หรือจะให้ระบบรันเลขที่เอกสารให้โดยอัตโนมัติก็ได้ค่ะ โดยคลิกปุ่มตัวเลือก คลิกการตั้งค่าหน้า Input แท็บใบแจ้งหนี้การขาย 2 นำเมาส์วางบนฟิลด์เลขที่ใบสำคัญบัญชี เลือกตั้งค่า คลิกเลขที่ใบสำคัญบัญชีการตั้งค่าค่ะ จากนั้นกลับมาที่ฟิลด์ประเภทภาษี สามารถเลือกประเภทภาษีได้ตามต้องการ โดยจะมี VAT และ Non VAT ค่ะ ต่อไปคือฟิลด์ลูกค้าผู้ขาย ให้ระบุลูกค้าผู้ขายที่เกิดธุรกรรมการขาย โดยระบุรหัสหรือชื่อ แล้วคลิกปุ่ม Enter หรือคลิกปุ่มแว่นขยาย คลิกปุ่ม Enter แล้วเลือกรายการลูกค้าที่ต้องการค่ะ และสำหรับฟิลด์จำนวนเงิน จะเป็นฟิลด์สำหรับระบุจำนวนเงินก่อนภาษีค่ะ เมื่อระบุแล้ว ในฟิลด์ภาษีจะถูกคำนวณภาษีออกมาให้โดยอัตโนมัติค่ะ แต่ถ้าหากว่าจำนวนเงินที่ระบุนั้นเป็นจำนวนเงินที่รวมภาษีไว้ ให้คลิกที่ช่องจำนวนเงิน แล้วคลิกปุ่ม FN เลือกคำนวณจำนวนเงิน จากนั้นเลือกรายการที่ระบบคำนวณออกมาให้ว่าต้องการใช้รายการคำนวณใดค่ะ ถัดมาคือฟิลด์หักณที่จ่าย ส่วนใหญ่จะไม่แนะนำให้ระบุหักณที่จ่ายที่ใบแจ้งหนี้การขาย เนื่องจากใบแจ้งหนี้การขายเป็นเอกสารที่ไว้กระทบหน้าบัญชี ไม่ใช่เอกสารรับเงิน ซึ่งหักณที่จ่ายจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทำการจ่ายชำระเงิน หรือรับเงินแล้วโดนหักณที่จ่ายค่ะ ต่อไปเป็นฟิลด์รายละเอียด เมื่อคลิกปุ่มรายละเอียด หน้าต่างสำหรับลงทะเบียนรายละเอียดของใบแจ้งหนี้การขายจะปรากฏขึ้นมาค่ะ โดยในหน้าต่างนั้นสามารถลงทะเบียนรายละเอียดที่ต้องการระบุเมื่อออกใบกำกับภาษี เช่น ลำดับหมายเลข และเลือกว่าจะระบุเป็นใบแจ้งหนี้ หรือใบเสร็จรับเงิน ระบุหมายเหตุ ชื่อสินค้า ข้อมูลจำเพาะ จำนวนสินค้า ราคาต่อหน่วย และจำนวนเงินเป็นต้นค่ะ เมื่อระบุข้อมูลในส่วนบนเรียบร้อยแล้ว ก็มาระบุข้อมูลในส่วนล่างกันค่ะ ซึ่งเป็นการระบุการลงบัญชีนั่นเองค่ะ โดยจะสามารถเลือกประเภทเดบิตหรือเครดิตในการลงข้อมูลของแต่ละบรรทัดได้ด้วยตนเอง หรือหากคลิกปุ่มลงบัญชีอัตโนมัติ ระบบจะทำการลงบัญชีแยกเดบิตเครดิตให้โดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ โดยข้อมูลที่นำมาลงบัญชีนั้นมาจากช่องจำนวนเงินและช่องภาษีที่ระบุในส่วนบนนั่นเองค่ะ และสำหรับบรรทัดแรกของการลงบัญชีจะเป็นยอดเงินรวมทั้งหมด ซึ่งในบรรทัดนี้จะไม่ได้ตั้งค่าบัญชีไว้ค่ะ เนื่องจากในใบแจ้งหนี้การขายที่บันทึกนั้นอาจจะรับเงินเลย หรือตั้งหนี้ไว้ก็ได้ตามธุรกรรมที่เกิดขึ้นณตอนนั้น ถ้ารับเงินเลยก็ให้ระบุเป็นผังบัญชีที่รับเงินเข้าค่ะ แต่ถ้าหากต้องการตั้งหนี้ไว้ก่อน ให้ระบุผังบัญชีลูกหนี้ค่ะ ถัดมาถ้าหากว่ารายได้ที่ต้องรับรู้จากจำนวนเงินก่อนภาษีนั้น ถูกแบ่งออกเป็นหลายบัญชี สามารถลงบันทึกแยกตามแต่ละบัญชีที่ต้องการได้ค่ะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถกดบันทึกได้ที่ปุ่มบันทึก หรือถ้าหากต้องการบันทึกชั่วคราวไว้ก่อน สามารถนำเมาส์วางบนปุ่มบันทึก แล้วเลือกบันทึกชั่วคราวค่ะ ซึ่งสามารถบันทึกเอกสารชั่วคราวได้สูงสุด 5 รายการ และสามารถเรียกดูเอกสารที่บันทึกไว้ชั่วคราวได้ โดยคลิกปุ่มบันทึกชั่วคราวตรงกลางหน้าจอค่ะ หรือถ้าหากนำเมาส์มาวางที่ปุ่มบันทึกสแลชพิมพ์ แล้วเลือกบันทึกสแลชพิมพ์ใบแจ้งหนี้ จะแสดงแบบฟอร์มใบแจ้งหนี้ขึ้นมาค่ะ โดยข้อมูลที่แสดงในแบบฟอร์มนั้น มาจากข้อมูลที่ระบุในปุ่มรายละเอียดนั่นเองค่ะ ถัดไปเราจะเลือกประเภทเอกสารเป็นใบกำกับภาษีซื้อ 2 ค่ะ โดยวิธีการระบุข้อมูลจะเหมือนกับใบแจ้งหนี้การขายค่ะ ระบุวันที่ที่ทำธุรกรรม ระบุเลขที่ใบสำคัญบัญชี เลือกประเภทภาษี ระบุลูกค้าผู้ขาย จำนวนเงิน ภาษี และอื่นๆ เป็นต้นค่ะ ถ้าหากมีไฟล์หรือรูปภาพที่ต้องการแนบไปกับเอกสาร สามารถคลิกเพิ่มที่ฟิลด์แนบไฟล์ได้ค่ะ และในฟิลด์ลูกค้าผู้ขายสามารถตั้งค่ารหัสหรือข้อความที่ใช้บ่อยได้ โดยจะต้องมาเปิดใช้งานก่อนที่ปุ่มตัวเลือก คลิกตั้งค่ารหัสและข้อความของฉัน เลือกสถานะการใช้งานของฟิลด์ลูกค้าผู้ขายเป็นใช้ แล้วกดบันทึก และกดยืนยัน จากนั้นถ้าจะเพิ่มรหัสหรือข้อความที่ต้องการ ให้คลิกที่ฟิลด์ลูกค้าผู้ขาย คลิกปุ่มบวก เพื่อทำการเพิ่มรหัสหรือข้อความ โดยในหน้าการเพิ่มรหัสหรือข้อความจะแบ่งออกเป็น 4 โฟลเดอร์ วิธีเลือกใช้จะขึ้นอยู่กับว่าค่าเริ่มต้นการค้นหานั้นเลือกอะไรไว้ค่ะ สำหรับโฟลเดอร์ส่วนตัวปัจจุบัน คือ รหัสหรือข้อความที่เราสามารถมองเห็นได้คนเดียว และเป็นรหัสหรือข้อความที่จะเอาไว้ใช้งานในปัจจุบันค่ะ โฟลเดอร์ส่วนตัวทั้งหมด คือรหัสหรือข้อความที่เราสามารถมองเห็นได้คนเดียว และเป็นรหัสข้อความที่ใช้งานทั้งหมดค่ะ โฟลเดอร์ส่วนรวมปัจจุบัน คือ รหัสหรือข้อความที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ และเป็นรหัสหรือข้อความที่จะเอาไว้ใช้งานในปัจจุบันค่ะ และสำหรับโฟลเดอร์ส่วนรวมทั้งหมด คือรหัสข้อความที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ และเป็นรหัสหรือข้อความที่ใช้งานทั้งหมดค่ะ ซึ่งทุกโฟลเดอร์สามารถเพิ่มรหัสหรือข้อความได้สูงสุด 100 รายการค่ะ โดยวิธีการเพิ่มรหัสหรือข้อความ ให้คลิกในโฟลเดอร์ที่ต้องการ คลิกปุ่ม FN เลือกเพิ่มรหัส จากนั้นเลือกรหัสลูกค้าผู้ขายที่ต้องการค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกค่ะ จากนั้น refresh หน้าจอ แล้วคลิกที่ช่องลูกค้าผู้ขาย ก็จะพบกับลูกค้าผู้ขายที่เราตั้งค่าเป็นรหัสหรือข้อความของฉัน ปรากฏรายการขึ้นมาให้เลือกค่ะ